เรากำลังเดินลงลิฟต์ครับไปออนเซ็น ครับก็ เป็นห้องแต่งตัวนะครับห้องแต่งตัว มีประตูเปิดเข้าไป ก็เป็นห้องออนเซ็นนะครับ มีให้อาบน้ำ มีด้านนอกด้วย นะครับ ก็ ประมาณนี้อันนี้ด้านในด้านนอกนะครับ ก็ขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเย็นนะครับ อันนี้เป็นหมูนึ่ง มาดูครับจุดไฟแล้วก็ไม่มีน้ำอะไรเลยครับ ก็คงเป็นอบไอน้ำหรืออะไรทำนองนี้ นี่เป็นหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์น่ากินอยู่ อันนี้เทมปุระ มีอะไรเป็นผงชาเขียวมาเลย อันนี้ซาซิมิครับเป็นปลาอะไรไม่รู้ตัวดำๆงงๆอยู่ อันนี้ซุปไข่น่ากินมาก ดอง อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ครับแล้วก็มีอะไรมาปลาแรมอันนี้เป็นหมี่ครับอยู่ในน้ำเปรี้ยวๆหน่อยอร่อยดี อันนี้ข้าวผัดกุ้ง หรืออะไรนี่แหละ นี่เป็นน้ำซุปเอาไว้กินกับหมู อันนี้ก็เป็นคำเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับเขาก็ให้กันมา เป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะครับ ตามที่เห็นครับก็ อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ก็ เยอะใช้ได้ครับก็กิน